เทศนา ถึงเรื่อง คุณพระรัตนตรัย ให้ฟัง อย่าเข้าใจว่าของตื้น หากเป็นของลึกอยู่ในตัว ถ้าผู้ฟังเป็น ตั้งต้นแต่ไปกราบไปไหว้ ให้ตั้งนะโมให้พุทธัง เป็นต้นไปแล้ว มันของตื้นตื้นหรอก แต่หากว่า ใจมัน หนักแน่นมั่นคงแล้วลึกซึ้งสุขุมมากทีเดียว ที่จะถึงพระรัตนตรัย ต้องลงกราบไปก่อน ที่จึงเรียกว่า พุทธัง ถึงพุทธังสามจบ พุทธังหกจบพุทธังเก้าจบ เมื่อว่าถึงสรณะสาม ถึงสรณะหกถึงสรณะเก้า มั่นคงราคานี้ โดยเข้าใจว่า เป็นของตื้นอยากจะฟังธรรมที่สูง สูง มันละเอียด ลึกซึ้งสุขุมมาก แต่ใจเราไม่ถึง ธรรมนี้ไม่มีหยาบไม่มีละเอียดหรอก เหมือนกันขนม ช้างนั่นนะขนมก็ทำลูกช้างนั่นนะ ไปหักขามากินแล้วก็ขนมของเก่า หักงวงหักงามากินก็ขนมของเก่า กินไส้กินพุงกินตัวมันก็ขนมของเก่า ทำทั้งหลายก็เหมือนกันนั่นแหละ มันอันเดียวกัน คนใส่ใจแต่ทำมันสูง ของมันตื้นเลยไม่อยากฟัง ธรรมะที่สูงนั้นมีตรงไหน มันตื้นมันอยู่ตรงไหน มัน ไม่มีใครวัดได้ เมื่อจะอธิบายให้ฟัง การกราบเบื้องต้น กราบที่หนึ่งถึงพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระองค์ จะระลึกเลย พระคุณในรวบรัด มีพระคุณ เมตตาคุณกรุณาคุณวิสุทธิคุณ แต่แล้วแต่ เมตตาคุณก็ดี มีปัญญาคุณวิสุทธิคุณก็ดี สามอย่างนี้นะ ไม่ทราบว่าอะไรเป็นต้นเป็นปลาย มันนั่งอยู่ในพระทัยของพระองค์สมบูรณ์บริบูรณ์หมด ทั้งสามประการ จะเอาอะไรเป็นต้นก็ได้ ทำกลางที่สุดอะไรได้หมด การกราบถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกเอาพระคุณกว้างขวาง เช่นพิสดารอิติปิโสสุปฏิปันโนอิติปิโสภควาหังสมาสัมพุทโธเป็นต้น เราระลึกถึงคุณโดยลำดับ หรือหากว่า เราตั้งจิตจดจ่อง เฉพาะคุณพระพุทธเจ้าแล้ว เราลึกกับคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เราทำเป็นวิคุยเศษอย่างนี้ เอารูปเป็นอารมณ์ รูปนั้น เป็นรูปเทียมพระพุทธเจ้า ท่านผู้ดีวิเศษอย่างนี้อย่างนี้ รูปร่างลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ แล้วกราบลงไป ถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้า จิตใจและใจเราเบิกบานผ่องใสจิตใจเรารวมเป็นสมาธิภาวนา จิตใจของเราเป็นเอกคตาจิตนิ่งแน่ในอารมณ์เดียว มันก็ถึงพระพุทธเจ้าเท่านั้นสิ ถึงพระธรรมเหมือนกัน พระธรรมคำสอนที่พระองค์สอนพวกเรา ให้รู้จักดีให้รู้จักชั่วละบาปทำเป็นบุญ นึกถึงคุณพระธรรม เมื่อแม่จิตตั้งมั่น เมื่ออารมณ์เดียว ไม่คิดนึกส่งสายไปมาหน้าหลัง เพราะตั้งอยู่ในอารมณ์เดียว มันก็ถึงคุณพระธรรม พระธรรมนั้น เป็นของสูงสุด แนะนำคำสอนตักเตือนเราให้ได้ละความชั่วทำดี ละชั่วทำดี ถ้าไม่ใช่พระธรรมตักเตือนสั่งสอนแล้วก็ ละชั่วทำดีไม่ได้ เราเป็นผู้เป็นคนมาป่านนี้ แล้วก็ทำตามสอน จึงไม่เป็นคน พระพุทธเจ้า ก็เคารพพระธรรม สัทธัมโมครุกาตโพ ธรรมเป็นของสูงสุด พระพุทธเจ้าก็เคารพธรรมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าพิจารณาดูแล้วอ่ะคนในโลกนั้น คนเราเกิดมาในโลกถ้ามันมีความเคารพไม่มีที่เคารพนับถือไม่สบาย อยู่มาเป็นสุข พระองค์พิจารณาเห็นอย่างนี้ พิจารณาอะไรจะเคารพใครเนาะ เคารพพระอินทร์พรหมเคารพไหนวะ พระองค์สูงกว่าหมด คิดถึงพระธรรม นามพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า พระธรรมมันเนี่ยสูงสุดกว่า จึงเลยเคารพพระธรรม เรา เคารพพระธรรมคำสอนนั้นที่เมื่อนำคำสอนเรานั้นนะ ให้ดีให้ดีให้ดีเป็นผู้เป็นคนมาได้ ก็โดยพระธรรมแท้ พระธรรมยังพร่ำสอนกระทั่งถึงผู้ภาวนา จิตใจแน่วแน่เป็น เอกตาจิตเอกตารมณ์แล้วพร่ำสอน เป็นผ้านิมิตสอนอย่างนี้เป็นเสียงสอนขึ้นมาแล้วนี่ สอนให้เรา รู้จักดีจักชั่วรู้จักผิดจักถูก ศาสนาพระเจ้า เขาสอนพระเจ้ามาสอน ศาสนาพระโคดมเรา พระเจ้านิพพานแล้ว สาวกทั้งหลายท่านก็นิพพานแล้ว ถึงแม้เป็นรูปพระสาวกก็ดีรูปพระเจ้าพระพุทธเจ้ามาสอนก็ดี เพราะนั้นเป็นแต่นิมิตเป็นภาพนิมิต แท้จริงเอาธรรมะนั่นนะ ที่คำสอนของท่านมาสอนเรานั่นนะ เป็นของประเสริฐสูงสุด เป็นของจริงของจัง นั่นเรียกว่าพระธรรมมาสอน เมื่อไปถือว่าพระพุทธเจ้ามาสอนเป็นภาพพระพุทธเจ้าก็เรียกถือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอนาคตไม่เห็นธรรมคนนั้นเห็นเรา ก็เลยเป็นภาพพระพุทธเจ้ามาเฉยๆนี่แหละ แท้ที่จริงพระองค์นิพพานแล้ว พระสาวกก็นิพพานแล้ว จะไม่ห่วงอะไร ตัวของเราอยู่นี้ เรานี่ดี มีประกอบด้วยกิเลสบาปธรรม หัวพันอยู่ในโลกนี้ พระธรรมเนี่ย ยินดีเมตตา เข้ามาสอน ผู้ที่ถึงธรรมแล้วจึงค่อยมาสอนผู้ไม่ถึงธรรมก็ไม่มาสอน พระธรรมเป็นของสูงอย่างนี้ พระสงฆ์สาวก ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ ความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ เป็นเหตุนำ ให้ท่านถึงซึ่ง ธรรมะ พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงนี้ มาสอนพวกเรา ถ้าไม่ใช่พระสงฆ์นั้นมาสอนก็ไม่มีใครสอนไม่มีใครสืบศาสนา สืบศาสนามาทั้งทุกวันอย่างนี้ละสองพันกว่าปี ก็ล้วนแต่พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติคง ปฏิบัติเพื่อพ้นจากทุกข์นั่นแหละมาสอนพวกเรา เมื่อคราวนี้ เราคิดถึงคุณของท่าน เราตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็สอนคนอื่นต่อไปอีก ก็เป็นเรื่องสืบต่อพุทธศาสนาไปยืนนาน พระพุทธธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามอย่างนี้ เป็นของเกี่ยวเนื่องกัน พระพุทธเจ้า ถ้าไม่มีพระธรรมมาสอนก็ไม่เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระสงฆ์สาวกคันธาเนี่ย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระพุทธเจ้าปฏิบัติถูกต้อง ก็ไม่เป็นพระสงฆ์สาวกได้ ปฏิบัติก็คือปฏิบัติธรรม ธรรมยังเป็นของกลางและสูงกว่า พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ได้แยกกันออก ที่แยกออกไปมันเป็นส่วนหนึ่งต่างหาก เป็นสมมติบัญญัติต่างหาก พระพุทธเจ้าก็รู้พระธรรมนั่นแหละจึงเป็นพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ก็เห็นพระธรรมนั่นแหละจึงเป็นพระพุทธเจ้า เป็นอันเดียวกัน ถ้าพูดเป็นส่วนเป็นส่วนของแยกกันออกเป็นสาม ต้องเรียกว่าพุทธธรรมพระสงฆ์ คราวนี้เรากราบ กราบครั้งหนึ่ง ให้เราลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นส่วนด้วยกันเมื่อเป็นส่วนด้วยกัน กราบสองครั้งที่สองเราถึงคุณพระธรรม ครั้งที่สามเราลึกถึงคุณพระสงฆ์ สามอย่างก็มั่นคง เพราะกายของเราเพราะวาจาของเรา เป็นสิ่งที่ส่อแสดงให้เห็น ให้คนอื่นเห็นได้ ถ้าเรามั่นคงเรากราบไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์มั่นคงดี แต่คนโดยส่วนมาก กราบลง หัวกราบลงแล้วมือ ลงถึงพื้นแล้วหัวก็กราบลงแล้ว แต่ตามองไปโน่นตัวอื่น เล็กๆเยอะกว่านั้น บางทีปากพูดอยู่ กราบพระพุทธธรรมพระสงฆ์ปากพูดพำพำพำ ไม่หยุดไม่หย่อน มันก็ถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้อย่างไร เลยกลายเป็นของเล่น พระพุทธธรรมพระสงฆ์ได้กลายเป็นเครื่องเล่นไป ไม่ใช่เอามาเล่น พระพุทธธรรมพระสงฆ์มาถือไม่ใช่ถือเล่น ถือเอากันจริงจริงจัง ให้เขาทั้งจิตถึงใจ จนให้เห็นคุณค่าประโยชน์ ถือเห็นคุณค่าประโยชน์ของการถือนั้น จึงจะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา ศาสนาอิสลาม เขาไหว้วันหนึ่งตั้งสามครั้งสี่ครั้ง เขาไหว้พระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยเหลือ ทำอะไรพระเจ้าช่วยเหลือหมด ทำดีก็พระเจ้าช่วยเหลือทำชั่วพระเจ้าช่วยเหลือ เขาว่า เอาพระเจ้าเป็นที่พึ่งแต่เขาทำดี เขาทำดีมากเท่าไรพระเจ้าก็ช่วยมากกว่านั้น ที่จริงตัวเรามาทำ เขาพูดเฉยๆเขาพูดนอก ให้พระเจ้ามาช่วย มันเราทำดีด้วยตนเองนั้น มันจะไม่ดีกว่าหรือ ทำดีพระเจ้าก็มาช่วยทำชั่วพระเจ้าก็มาช่วย เราทำด้วยตนเอง มันดีกว่านั้นนะครัวครั้ง ศาสนาพระเจ้าว่าเราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มันเลยขี้เกียจทำพระเจ้าไม่ช่วย นี่ถือศาสนาไม่ถึงแก่น ถือศาสนาไม่ได้คุณประโยชน์ ถือศาสนา นอกจากไม่ได้คุณประโยชน์กลับให้โทษไปอีก ถือศาสนา เอาเป็นเครื่องอ้าง ให้ได้หมดก็เป็นศาสนาทั้งหมด เรามาบวชมาเรียนมาอยู่ในศาสนา เราเอาศาสนาเป็นที่พึ่ง อย่างที่ว่ามาแล้ว พึ่งเข้าถึงจิตถึงใจจริงๆจิตใจแน่แน่ถึง ธรรมะจริงๆจังๆนี่จะเป็นคุณประโยชน์ ถ้าหากว่า ไม่เอาจริงเอาจัง สักแต่ว่า คนสมัยนี้เขาเรียกว่า คนบวชมา เอาเปรียบเขา เอาเปรียบชาวบ้าน คนนี้เอาเปรียบชาวบ้าน มันก็สมจริงความเขาว่า ชาวบ้านชาวเมืองเขามีอะไรเขามีทำทาน เขามีอะไรเขาหามาทำบุญทำทาน มีเงินเนื้อทองและเข้าของสิ่งใดทั้งปวงหมด แต่ว่า พระเจ้าพระสงฆ์เป็นคนสะสม คนบวชในศาสนาเป็นขาวเป็นชีเป็นสะสมออก ผู้บวชเรียกว่าผู้สละ ผู้บวชเลยกลายเป็นคนสะสม เขายอมสละเราเป็นคนสะสมยิ่งง่ายกว่าชาวบ้านอีก จึงว่าเป็นภัย เป็นโทษเป็นภัยแก่พุทธศาสนา คนชนิดนั้นเรียกว่า ทำดีไม่ขึ้นเพราะไม่มีการทำดี เมื่อทำดีทำดีแต่ เป็นประเภทเขาเรียกว่าเป็นประเภทพระเจ้าพระสงฆ์สามเณรไม่เคย แต่ไม่ทำดีเรื่องมันทำดีไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นแหละ เรื่องต้นการไหว้คิดถึงพระรัตนตรัย จึงค่อยไหว้ให้ถูกต้อง ให้ทราบซึ้งเขาถึงใจจริงๆพระคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจของตน ไม่ได้แยกแยกออกไปจากใจ พระคุณทั้งหลายมาตั้งอยู่กับใจ แน่แน่อยู่ จิตที่มันปลีกไปทางอื่น ไม่ใช่คุณพระธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ คุณพุทธธรรมคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ให้แน่วแน่อยู่ในที่นี้ มีสิ่งที่ใช้ สาระประโยชน์ไม่ได้นั้น ฟังไว้ในใจของตน แต่เอาของภายนอก ไว้ในใจ ทั้งหลายเอาพุทธธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจเพื่อจะเอาการงานที่ไว้ในใจ ให้ธุระหน้าที่ของชาวบ้านไว้ในใจ คิดถึงบ้านถึงเมืองคิดถึงเรื่อง ภายนอกไว้ในใจ เอาเราหน้าเป็นสรณะ ทั้งหลายเขาพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเราจะเอาของนอกเป็นสรณะเอาเป็นที่พึ่ง อันนี้เรื่องผิดความหมายและความประสงค์ เรื่องนั้นในศาสนาซึ่งเป็นคนตั้งมั่น เป็นตัวตัวอย่างของ ชาวบ้าน เราตั้งมั่นใน พระธรรมพระสงฆ์เหล่านี้ เป็นพระนาที่ซึ่งเป็นตัวอย่างของเขา ถ้าชาวบ้านฆราวาส สามารถจะทำได้อย่างนั้น ก็เป็นของดีเลิศประเสริฐกว่าพระเจ้าพระสงฆ์ไปอีก ใครว่ามีการยุ่งยากลำบากหลายอย่าง มีภาระหลายอย่าง เมื่อพ้นจากภาระนั้นหรืออยากพ้นจากภาระนั้น ตั้งใจถือพุทธธรรมพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งใจเคารพนับถือจริงๆจัง ก็เลยถึงคุณพระรัตนตรัย ในตัว เลยดีกว่าพระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรทั้งหมด เพราะนั้นท่านต้องพูดเลยว่า อริยสงฆ์สาวกไม่ใช่มีแต่พระ ที่ว่าสกุบาสิกาก็มีเหมือนกัน เอาละ ปัญหาวันนี้ อิทิตังอธิตังกังหังสุตังโวะสมิจตุสเปสุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถามิโชติรโสยถาสพพิติโยวัจันตุ สัพพโลโคนาสตุมาเตภวตันตรายโยสุขีทีภานุโคภวะ อาภิวาทนาทีริสานิสังวิทาริจาวิโนตตาโรธรรมาทันติ อายุอโนสุขังภะ ตั้งใจทำความสงบ จะสงบด้วยวิธีใดก็เอา คือ สงบด้วยวิธีพุทโธบริกรรมพุทโธก็เอาหรืออานาปานสติก็เอา หรือแม้แต่ โอมะโอมะภาษา มหายานเขาเรียกว่าโอมะ พิจารณาโอมามันก็ลงเลยเหมือนกัน นี่เรียกว่า ภาวนากรรมฐาน ถ้าหากไม่ลงแล้ว อะไรทั้งหมดมันก็ไม่ลงเหมือนกัน จะภาวนาอะไรก็เอาเถอะ แต่สมัยครั้งก่อน ทางพุทธกาล ถ้าไปภาวนาอยู่ริมสระน้ำ เห็นนกยางกินปลา มาเป็นอารมณ์ ก็เลยสงบลงไปได้ คิดโดยที่เอานกยางกินปลาให้สงบได้ไง พิจารณาจะได้ยังไงจึงได้สงบ นางปตาจารา นางปตาจารา เอาแสงเทียนเป็นอารมณ์ พิจารณาแสงเทียน มันรับเอารับ ตั้งขึ้นมาแล้ว มันย้อนยับยับยับลงมา มันก็กงแง่วลงไปอีกมันย้อนยับยับกลับลงมา มันก็ดับมันได้ไม่ดับมันก็กงไปอีก มันอยู่อย่างนั้น ถ้าเอาแสงเทียนมาเป็นอารมณ์ ท่านก็ลงกรรมฐานได้ มันคิดดูสิมันแสงเทียนเนี่ย มันมีอะไรเป็นเครื่องอยู่ เงียบขายของท่านต่างหาก มันย้อนยับย้อนไปได้ยับมันดับมันจะดับไปมา เรียกว่ามันจะดับ มันก็กงแง่วลงไปอีก เรียกว่ามันเกิดมันก็เกิดดับเกิดดับนั่นเอง มันเงียบขายของท่านจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบแต่เราพิจารณาว่า เงียบขายหนึ่งของท่านให้นี่ พิจารณาถ้ามีเงียบขายภายในแล้ว มันไม่ลงเด็ดขาด มาภาวนาโดยเพียงสักแต่ว่า พอแล้วมือแล้ววันพอแล้วการเวลาซะ ไม่มีเงียบคายพิจารณาให้มันลงได้ ไม่ใช่ไม่ได้ที่นี่ เห็นนั่นจึงว่า เอาเถอะจะเอาแล้วก็เอาเถอะ ถ้าลงได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้น การที่จะถึงธรรมะมันต้องถึง ความสงบซะก่อน พอสงบความสงบเป็นต้นเหตุของธรรมะ ถ้าได้ธรรมะ หรือถ้าไม่ได้ความสงบธรรมะก็ไม่เกิด ยุ่งอย่างนี้ส่งนั่นส่งนี้ มันได้แต่เพียงแค่ส่งอันนี้ ไม่ใช่ธรรมะ ธรรมะคำสอนของพระเจ้าเป็นความสงบ ธรรมะของพระเจ้าเป็นสันติ เข้าถึงความสงบ อ๋อจงพากันทำ ตั้งจิตกำหนดพิจารณา อารมณ์ต่างที่อธิบายให้ฟังแล้ว เช่นอานาปานสติ หรือมรณาสติ มรณาสตินี่เป็น ที่ตั้งของกรรมฐาน อย่างดีที่สุด อะไรทั้งหมดถ้ามันลงมรณาสติแล้ว มันก็หมดเรื่อง คือความตาย มันจะมีอะไรเหลือมันในของเรา มันตายแล้วหมดเรื่องของเราเลย มันจะคิดนึก อะไรอาวรณ์สิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ไม่ได้ อะไรอาวรณ์มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ของเรา ตัวของเราจะต้อง ละทิ้งไปเป็นธรรมดา จึงว่ามรณาสติเป็นของสำคัญ ถึงถึงที่สุด ถ้าจิต วางอย่างนั้นแล้วอย่างของภายนอกมรณาสติมันวางหมด มันเหลือแต่จิตอันเดียว มันก็เป็นสมาธิเป็นไงสิ มันไม่วาง มันจะละไอ้มันจะยึดจะถืออะไร มันไม่เป็นของเราทั้งหมดเลย เราเห็นดีๆอยู่เห็นชัดๆอยู่ไม่ได้ มีเงินมีทองเข้าของสมบัติและฐาน ถึงว่ามีลูกหลานในบ้านในเรือนแต่บ้านในเรือนก็ตาม เราจะต้องทิ้งเขา ถึงเราจะทิ้งเขาไปแล้วเขาจะอะไรกับเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็ต้องตายเหมือนกันตายแล้วก็ทิ้งเขาเหมือนกันเขาก็ทิ้งเราเหมือนกัน อันนี้เป็นถึงที่สุดของกรรมฐาน ถ้าหากว่าไปกังวลเกี่ยวข้องอะไรก็เอาเถอะ ภาวนาไปเลย อะไรอะไรทั้งหมด กรรมฐานอะไรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องผูกพันนะไม่เป็นหรอกภาวนา ภาวนาจิตต้องการให้ลดละลิดทิ้ง สิ่งทั้งปวงหมด อารมณ์ทั้งปวงหมดให้มันน้อยลงไปถอยลงไป ให้มันยังเหลืออันเดียว เราเรียนมามากมาย ศึกษาฟังมามากก็มาก ก็เพื่อให้มาขัดเกลาให้มัน ให้มันลงอันเดียวนั่นเอง มันลงอันหนึ่งอันเดียวแล้ว ให้รักษานั้นให้ไว้ให้ได้ มันจะเห็นออกจากกันละสิ่งทั้งหลายทั้งหมดมันจะออกไปจากอันเดียวแล้วนี้ เราไปมัวเมาแต่คิดนึกสงสัยนั่นอันนี้อะไรต่างๆมันจะเป็นกรรมฐานอันนี้จะถูกอันนี้จะ ผิดอันนั้นจะ ชอบอันนี้ใส่เราอันนี้ไม่ชอบอะไรต่างๆให้ได้วุ่นใหญ่โต ขอให้เรียนขอให้สอนกรรมฐานให้น้อยบางคนมา ให้ถูกกับจริตของอีสานหน่อยให้ถูกจริตของผมหน่อยอะไรต่างๆมันเดียวกันหนึ่ง อะไรมันจะถูก คำท่ามันไม่ละไม่ถูกทั้งนั้น ไม่ทิ้งไม่ถอนไม่ถูกทั้งนั้น มันมากพอแล้วคนเรา ความคิดความนึกความสงสัยมันมากมาเหลือแต่จะพรรณนา จึงว่ามัน ของเหล่านั้นมันหุ้มห่อ ปกปิดอยู่ทุกวิธีทาง ของที่จะสละของที่ควรทิ้ง สิ่งนั้นเราหามา เราทิ้งเวลานี้ไว้เพื่อจาคะในเวลานี้ ถอนเวลานี้จาคะในเวลาจาคะในที่นี้ ไม่ใช่หมายถึงวัตถุ จาคะคือสละนั่นเอง พระองค์เทศนาจาโคปฏิมิสโกมุตตินายโย จาคะสละคืนของเก่าคือจิตใจมันเป็นยังไง มันกังวลเกี่ยวข้องในสิ่งนี้เอาคืนไปซะ คืนมาหามันซะคืนมาหาของเก่ามันซะ เราเป็นตัวของเรา เมื่อจากโคปฏิสโกมุตติอนายโย พ้นไม่ได้พ้นแล้วก็ไม่มีอะไรอารมณ์ เอามานาสติจะเป็นตัวอย่าง เราจะพิจารณาอะไรก็พิจารณาเถอะขอพิจารณาอานาปานสติเป็นตัวอย่าง ในที่นี้พิจารณาอานาปานสติ วันนี้พิจารณาอานาปานสตินะ เอาเป็นอารมณ์ อานาปานสติจะไปเอาไป มันถึงแล้วมันก็เป็นสมาธินะ ภาวนาครับ